เรียนนอกตำราเรียนที่ต้องมาอ่านที่บ้านนะหรือ The Lost Horizon ทุกอย่างในโลกเนี่ยเราแล้วเราบอกว่าเอาโอเคแล้วดาไลลามะโอ้โหพระไตรปิฎกดาไลลามะแล้วมันใช้ได้ไหมนะพระไตรปิฎกดาไลลามะกับเราอะมันใช้ได้มันใช้ไม่ได้เลยมันขัดแย้งกันเองตลปัดกับหูกับหางแล้วถามว่าแล้วเราจะไปเอาอะไรล่ะที่มันยึดหลักได้ ยึดหลักได้นี่แหละก็มีอันเดียวนึงพระไตรปิฎกที่อยู่สมัยที่พุทธกาล สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ปีแล้วพระที่ไหนล่ะที่มันยึดอันนั้นเป็นหลักพระพวกนั้นคือพระที่เชื่อถือได้ เพราะเราไม่รู้จะไปยึดหลักอะไร คุณไม่รู้คุณไม่รู้จะยึดหลักอะไรแล้วคุณบอกเอาดาไลลามะแล้วเอาเนี่ยมึงเอาพระไตรปิฎกอะไรหรอดาไลลามะดูอาชีพหายแม่งไปกันใหญ่เลยคนละเรื่องเลย ก็อย่างในทิเบตนี่เขามีสังคมบางสังคมที่มันตลกสิ้นดีเช่นว่าแต่งผู้หญิงมาคนเข้ามาในบ้านนี่พ่อ พ่อพ่อตาเขาเอาได้ไอ้พ่อผัวก็เอาได้พี่ผัวก็เอาได้น้องชายผัวก็เอาได้ก็คือแม่งแบบครอบครัวผู้หญิงคนที่เข้ามาเอาได้ทั้งบ้าน แล้วพวกนี้คนนี้เอาทั้งบ้านแล้วมันผิดมันผิดกฎที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ไหมล่ะไม่ผิดเลย พระพุทธเจ้าบอกว่ากาเมสุมิจฉาจาราจารี แปลว่าอะไร กาเมสุมิจฉาการเสพกาม มันต้องผิดจากจารีตประเพณีถ้าไม่ผิดจากจารีตประเพณีไม่เป็นไรนี่คือสิ่งที่พระพุทธองค์เขียนมานี่ไง ครอบครัวในทิเบตที่แม่เอาทางบ้านไม่ผิด เพราะอะไรเพราะจารีตประเพณีเขาเป็นอย่างนั้น เขาไม่ได้บอกว่ามึงมึงห้ามเสพกามกับคนอื่นแล้วไปห้ามมีชู้เปล่าเลยแม่เอาทั้งบ้าน แล้วถามว่าเอาทั้งบ้านมาเปรียบกับกาเมสุมิจฉาจาราตรงๆเลยว่าการเสพกามไม่ผิดจารีตประเพณีถือว่าไม่ผิดจบ ไอ้นี่ตีความมันช่วยหมดพระไทย อัตตาหิอัตโนนาโถแปลว่าอะไรตนต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนใครสอนมึงแปล เขาแปลว่าเวลามึงจะตายให้มึงยึดตัวเองเป็นหลักมึงต้องเห็นแก่ตัวเห็นแก่จิตแก่ใจตัวเองและจิตมันสงบไม่ใช่มึงจะตายจิตแม่งไปเห็นอยู่กับชู้รักจิตไปอยู่กับลูกกับเต้าจิตไปอยู่กับเฟอร์รารี่จิตไปอยู่กับบูกาตี้จิตไปอยู่กับสไปเกอร์จิตไปอยู่กับสี่สีแม็กนัมไม่ใช่เลย จิตมึงต้องอยู่กับตัวมึงเองแล้วก็ไป นี่คืออัตตาหิอัตโนนาโตตนต้องเห็นแก่ตน จิตมันจะได้สงบได้สติมันได้จับจิตวิญญาณต่อตัวเองขาดใจไม่ใช่สติแม่งจับอยู่กับไอ้ลุงไอ้ไอ้หลงหลงแล้วเบอร์เพ้อพกกันเต็มไปหมด นี่เราเราเราดาไลลามะใช่มันก็ไม่ใช่ไอ้แม่ชีที่ไต้หวันใช่มันก็ไม่ใช่ไอ้ไอ้ยี่ไอ้เวียดนามที่ไปอยู่แถวยุโรปใช่มันก็ไม่ใช่ ผมจะยกตัวอย่างไม่ต้องใครเลยเอาแม่ชีเทเรซ่าใช่ไม่ใช่ แม่ชีเทเรซ่านี่ใช่ไม่ใช่ เขาเป็นแม่ชีทางแคทอลิกแต่เขาใช่ไหมเขาใช่อ่ะ แล้วก็รับถือพุทธเปล่าก็บอกแล้วไงปัจจตังรู้เองเห็นเอง ผู้ใดปฏิบัติผู้นั้นสำเร็จไม่ปฏิบัติไม่สำเร็จแล้วจำเป็นไหมผู้นั้นต้องนับถือพุทธศาสนาไม่จำเป็นเลยครับ ไม่จำเป็นเลยครับพระหรือแคทอลิกเนี่ยสำเร็จอย่างนี้เยอะแยะไปหมด ผมเอารูปหลวงปู่หลุยถ่ายรูปมามีเงินยวงวงแหวนเงินยวงอยู่อยู่บนศีรษะลอยอยู่เหมือนอะไรเหมือนผู้นักบุญทางฝรั่งครับแล้วเป็นมาเป็นฝรั่งก็เป็น ถึงจุดจุดหนึ่งเขาปัจจตังเขารู้เองเห็นเองเขาก็สำเร็จเองได้ แล้วเขานับถือผู้บอกเปล่าเลยไม่เกี่ยวเลยคนละงาน แม่ชีเทเรซ่าสงสัยไม่สงสัยแม่ชีเทเรซ่า สงสัยแม่ชีไต้หวันสงสัยมึงฟอกเงิน อ่ะสงสัยเวียดนามนี่เงินยันตะเงินเนนคำเงินสงสัยหมดเพราะอะไรพระพุทธศาสนาไม่ได้สอนให้มึงสร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่แล้วมีแต่เงินแต่ทอง นี่ยังไม่ได้พูดถึงองค์กรศาสนาบางองค์กรเนี่ย เราเลยมันมีเยอะแยะไปหมดที่ที่เราจะคุยพูดถึงอ่ะเห็นเห็นเห็นคือไอ้ลักลักพงเนี่ยเห็นไหม ไอ้นี่ก็ไม่ใช่ นี่ไม่เอ่ยชื่อนะ คุณร่ำรวยอะไรกันขนาดนั้นเนี่ย แล้วผมรู้อะไรลึกๆเยอะนะเพราะเนี่ยผมรู้ดิไปไอเดียบอกว่าไอ้มึงรู้ได้ไงอ่ะกูรู้ดิ กูนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ กูนั่งดูเขาโอนเงินกันมาทีละยี่สิบล้านยี่สิบล้านเหรียญสมัยก่อนเหรียญละยี่สิบบาทสามสิบกว่าปีแล้ว โอนเงินมาเพื่ออะไรเพื่อการนี้ไง วิธีการเดียวกันก๊อปปี้กันมาเลยระหว่างโอ้แม่ชีไต้หวันใหม่มีตรงนี้พันล้านตรงนี้สองพันล้านเหมือนกันเวลานี้ องค์กรพุทธในประเทศไทยบางองค์กรกำลังเผยแผ่ขยายออกไปทั่วโลก พระไม่มีนะครับ <coughs> ผมมองไอ้พระเนี่ยหลวงปู่หลุยหลวงปู่หลุยมูลนิธิหลวงปู่หลุยตอนตายมีสามสิบล้าน มีแค่สามสิบล้านเอง แล้วสามสิบล้านใครเอาไป สามสิบล้านใครไอ้เบนไงไอ้เบนใครเมียเสียเอาไป พอพอ ตัวปรากฏว่า ไอ้ไอ้หัวคนที่ถือสมุดเล่มนี้ <coughs> เป็นทหารยศพลเอกพลอากาศเอกผมไม่บอกชื่อ ถือสมุดเล่มนี้อยู่ในในมือ แล้วตัวเองเนี่ยซีกับแบงค์ ไอ้แบงค์ก็เชื่อว่าหลวงปู่ให้มาเบิกก็เบิกไปเบิกจนเกลี้ยงหมดปรากฏไอ้เบนเนี่ยเอาไปล่อเริ่มหมดเลยไอ้เบนเรานี่แหละไอ้เบนเมียเสียคนแรกเนี่ยเล่นซะเกลี้ยงเลยเสร็จแล้วพอหลวงปู่หลุยมรณะเป็นเรื่องเลยครับเป็นเรื่องเพราะอะไรอ้าว ทายาทมีนี่ทายาททำไงเอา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 ทายาทก็ต้องมูลนิธิหลวงปู่ทายาทก็ต้องถือสมุดนี่มาแล้วมันจะให้สมุดเล่มนี้นะจะให้ทายาทต่อได้ไหมไม่ได้เพราะอะไรอ้าวไอ้สามสิบล้านมันขยโยกมันหมดแล้วหลายสมัยก่อนนะ กูขยโยกว่าเกลี้ยงหมดแล้วพอมันขยโยกเกลี้ยงหมดแล้วไอ้ทายาทนะแม่งทางไหมเอาทหารไล่ยิงทายาทที่เป็นพระนะ แล้วท่านไงท่านก็หนีครับ หนีไม่หนีเปล่าแม่งคุยกันไม่รู้เรื่องปรากฏว่าไงจะจับพระองค์นี้ติดคุกหาว่าทำปาเอ่อขโมยไม้เถื่อนอ้าวไปกันใหญ่เลยเว้ยงานนี้มึง แล้วแม่งเล่าผมผมไม่เล่าต่อเล่าต่อแล้วเดี๋ยวมันถึงตัวเปล่าๆผมถึงบอกว่า ไม่มีนะครับ ในพุทธศาสนาเราไม่บ้าบอคอแตกถึงขนาดว่า มันมากอบโกยมีเงินผันเข้าผันออกเป็นพันพันล้านหมื่นล้านไอ้นี่ไม่ใช่นะฮะนี่มันมีผลประโยชน์การฟอกเงินสารพัดสักกระเบือยาลือรบอยู่ในนั้น เพราะใครที่อะไรที่มันรวยจนเกินเหตุวัดไหนที่มันเงินมากจนเกินเหตุแล้วไม่อย่างอย่างวัดไอ้ไอ้วัดแปดริ้วเนี่ยหลวงพ่อโสธรเนี่ย มันดังเพราะอะไรเพราะดังเพราะตัวหลวงพ่อเสร็จแล้วใครไปอยู่คุณไปคุมคุมวัดคุมเงินวัดนี้ก็ถามดิอิเทพภูมิโนขาทำเป็นคนไปคุมวัดนี่เองเลยโดยตรง บัญชีวัดอยู่กับเขาเลย เงินแม่งเยอะ โอ้โหยาวเว้ย นี่ผมคุยไปชั่วโมงกว่านะผมคิดว่า ท่านทั้งหลายคงจะเข้าใจว่าผมกำลังสื่ออะไรกับท่าน ว่าพระไม่มีกี่องค์มีกี่รูป เราอยู่ในพุทธศาสนาเราเลือกได้ไหมเราต้องเลือกไม่ใช่เลือกไม่ใช่เราไม่เลือกเราเลือก มันจะเป็นวัดมหานิกายวัดอะไรถ้าเขาปฏิปทางามเขามี สาระพอสมควรที่เราไปเห็นวัดสะอาดสะอ้านอะไรอย่างเงี้ย เราก็เออพอเชื่อได้แล้วไม่จำเป็นเนี่ยต้องไปทำวัดสายหลวงปู่มั่นไม่จำเป็นวัดไหนก็ได้ แต่วัดไหนที่มันรวยจนผิดปกติแล้วเข้าไปก็แม่งเงินอย่างเดียวก็หลีกๆมันหน่อยก็ดีแค่แค่นั้นจบ โอเคเรามาตอบคำถามกัน นี่ก็บอกว่าอะไร คุณแองเจิลบอกอยากรู้เรื่องสวนน้ำที่สเปนครับคุณไม่เคยฟังบรรพตเลยคุณมาถามแบบนี้แท้คุณไม่เคยฟัง สวนน้ำสเปนเข้าคืนแล้วครับก็ สมัยก่อนเขาก็สร้างสวนน้ำที่นู่น ซื้อแม่งทั้งเกาะเลยก็ตกลงกันเรียบร้อยแล้วก็ ไอ้เงินที่ค่าผงค่าผงอยู่เมืองนอกก็ไปฟอกเงินไปซื้อเครื่องไอ้สวนน้ำนี่แล้วก็ไอ้เรือจักรีนฤเบศรก็ประมาณก็ไปผสมสร้างสวนน้ำนี้ก็ทำไปทำมาก็ตลกแดกเงินทั้งก้อนอยู่ตรงนั้นตอนนี้ก็โดนเขายึดไปเขา เขาไม่ไม่ คือเขาคือเขายึดไปเลยอ่ะเพราะว่าเขาดูแล้วมึงไงเหี้ยเพราะว่า เขาก็นึกว่ามึงมึงเป็นกระมึงอะไรอ่ะ มึงทศพิธราชธรรมเอาทำไปทำมามึงเที่ยวไล่ยิงประชาธิปไตยเขาก็เลยบอกกูยึดมึงเลยแล้วมีเหี้ยอะไรป่ะ ต่อไปก็ น้องโจโจ้สารก็บอกขอไม่ออกชื่อครู อยากทราบจากประสบการณ์ของครูว่าเราใช้ความอ่อนโยนเอาชนะความแข็งกระด้าง ใจกว้างชนะใจแคบมัทุรสวาจาชนะหยาบคาย เอ่อแล้วก็เอเซตรา เป็นไปได้มากน้อยแค่ใดในชีวิตจริงและชีวิตที่ผ่านมาของครูบรรพตนะครับขอฟังตัวอย่างประสบการณ์ของครูครูมีหลักคิดอย่างไรนะครับขอบคุณมากขอพระธรรมคุ้มครองครู คุณก็รู้นี่ว่า ถ้าปัทภปรมะ บัวที่อยู่ใต้น้ำลึกๆใต้โคลนตมเนี่ย มันมันไม่รับรู้เพราะการที่ เราใช้ความอ่อนโยนชนะความแข็งกระด้างเนี่ยมันคือการสอนเนี่ยมันคือการสอนเขาเอาใจกว้างชนะความใจแคบคือการสอน แต่ว่าถ้าในเราไอ้การสอนนี่ไอ้พวกที่อยู่ใต้น้ำอยู่พ้นน้ำนี่พอไหวแต่ถ้าไอ้ปัทภปรมะไอ้บัวที่อยู่ใต้โคลนตมเนี่ยมันไม่ไหวครับมันสอนยังไงมันก็ไม่รับรู้ แล้วประสบการณ์พวกนี้มีกับตัวมีกับตัวเองไหมมีมีเยอะเลยอย่างเช่น น้องๆที่เป็นตำรวจ ติดตามสมัยก่อน ความที่เราก็ใจกว้างแล้วมันอยากได้แล้วเราก็ให้ให้มันก็คือพอเราตกอับ พวกนี้มันก็คิดเป็นซึ่งตำรวจจะให้เงินคนอื่นนี่ยากนะเพราะตำรวจมันเคี่ยวมากนะตำรวจเรื่องเงินทองเนี่ยเคี่ยว มันก็รู้จักมาให้รู้จักว่าพี่เดือนนี้ผมให้พี่ห้าพันให้สามพันสี่พัน มันก็เป็นสิ่งที่ว่าเราก็มองออกว่าเออมันคิดเป็นเว้ย เพราะว่ามันมันรู้แล้วส่วน มัทุรสวาจาชนะใจกว้างชนะใจแคบเนี่ยใช่ ใช้ความอ่อนโยนเอาชนะความแข็งกระด้างไอ้นี่ ชัดเจนที่สุดก็คือ รถชนกันเดินลงมากระทืบมันตายหาแล้วลงมาก็ยกมือไหว้มัน บอกขอโทษนะครับผมไม่ได้ตั้งใจมันเป็นอุบัติเหตุ เนี่ยก็คือความอ่อนโยนเอาชนะความแข็งกระด้างแล้วเราขี้ขลาดเปล่าๆเลยเพราะอะไรเราไม่มีเหตุผลที่ไปต่อสู้กันอย่างนั้น ไอ้การต่อสู้อย่างนี้เนี่ยมันหมายความว่าเราต่อสู้เพื่ออดิ้นรนเอาชีวิตรอด ไม่ใช่เรื่องมาไร้สาระพวกนี้เราต้องมีสติ ใจกว้างชนะใจแคบก็อย่างที่บอกลูกน้องที่เป็นตำรวจ <coughs> มัทุรสวาจาชนะหยาบคายก็คือมันหายไปเยอะมันหายไปเยอะ แล้วไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวคนอื่นเขาจะมองเราว่าเฮ้ย <coughs> เราไม่ไม่กล้าหาญไม่ชาญชัย กล้าหาญชาญชัยไม่ได้มาใช้ในวิในในวิธีคิดอย่างนี้นะ เนี่ยแล้วอะไรเราใช้ความอ่อนโยนเอาชนะความแข็งกระด้างใจกว้างชนะใจแคบมัทุรสวาไอ้มัทุรสวาจาชนะหยาบคายกับความอ่อนโยนชนะความแข็งกระด้างก็คืออย่างที่บอกพูดมาหมด ถ้าเราออกไปแล้วนิ่มนวลเนี่ยเขาทำเราไม่ลงเลยครับ นอกจากมียกเว้นไงอย่างที่บอกนอกจากไอ้ผู้หานั่นคือปัจจปรมะ คือไม่โจรน่ะอย่างนั้นก็ไม่มีประโยชน์ที่ไปพูดดีมันมันไม่มันไม่รับรู้เลยกับเราเนี่ยนะมันลงมาแล้วไม่พอใจมันก็เอาหินทุบเรา มีหลักคิดอยู่ข้อหนึ่งซึ่งคนทั่วไปเนี่ย ใช้เป็น เป็นหลัก ความอดกลั้นขันติได้เช่นยังไงเช่นรถติดเนี่ย ลองรถติดสิรถติดอย่างวันนี้รถติดมากเนี่ยแล้วเราไปแล้วเนี่ย อีกแค่สามช่วงตัวรถเราก็เลี้ยวซ้ายเข้าที่ที่เราจะไปหาคนได้ ปรากฏมันติดอยู่ตรงนั้นนะสิบนาทีเนี่ย แล้วถามว่า ในส่วนตัวเรามีวิธีแก้มันไม่มีเราไม่มีวิธีแก้มัน ไม่มีวิธีแก้มัน เพราะวิธีคิดของเราก็คือเราต้องทำใจกับมันเราต้องอดกลั้นอดทนกับมันมีขันติกับมัน แล้วเชื่อว่า บางครั้งการที่รถติดตรงนั้นสามสามช่วงตึกไอ้สามช่วงตัวรถมันดีกว่าที่เราไม่ติดแล้วเข้าไปเลยเพราะเราอาจจะมีเรื่องอยู่ตรงนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกกำหนดมา แก้ไขสถานอย่าเดาอย่างที่เขียนอย่าเดาล่วงหน้าอย่าเดาอนาคต ใช้สัญชาตญาณของเราแก้ไข สัญชาตญาณของเราเนี่ยเราพูดแบบฝรั่ง instinct แต่ในความเป็นจริง instinct ก็คือจิตสติกับจิตของเรา ที่เราจะแก้ไข คนเราอะนะถ้า เป็นคนที่อะไรก็ได้เนี่ย มักจะอย่างที่หลานดุ๊กเคยพูดอะ the uh, the paranoid will survive will only survive ไม่ will survive จริงๆอะ the paranoid will survive นี่ก็คือความแหวด แวดระวังไวระไวเนี่ยคือ ส่วนใหญ่ยาวตัวรอดจิตใจคิดร้ายคนอื่นเราไม่มีแต่จิตใจป้องกันคนอื่นไว้มันมันพึงมีไว้ การที่มีสติแล้วมีจับจิตให้ทันเนี่ย มีโมโหโทโสแล้วจับจิตให้ทันมันก็มันก็แค่นี้ แล้วเราก็ต้องมองเขาว่าเออถ้ามันมีน้ำโมผมอาเคยเล่า เคยถอยไปชนรถคันหนึ่งโอ้ยโกรธรถมันใหม่เอี่ยมเลยรถเราก็เก่า ลงมันมันโกรธมากมันก็ดึง รัวปุ๊บ มันก็มาจับที่แขนเราไอ้นี่ไอ้นี่เก่งอายุเยอะละผมอายุประมาณสักสี่สิบต้นๆมาก็เด็กอ่ะมาก็เด็ก โชว์ฟอร์ม มาจับแขนเราที่ที่จับแขนเรา มันฉลาดมันจับแขนเราก่อนจับปุ๊บ มันผมเล่นฟิตเนส ใส่เสื้อยืดมันมองไม่เห็นจับแขนมัน คือคือมันรู้เลยว่าไอ้คนนี้แข็งแรงมากแข็งแรงมากปุ๊บ พอแข็งแรงมากปุ๊บสิ่งที่มันเจอกับเราเราก็ เราแก่กับมันนะเราก็ยกมือขอโทษมันบอกผมแล้วจริงๆเราก็ผิดเพราะเราถอยไม่ได้ดู มันเบาลงไปเยอะเลยนะมันเบาลงไปเยอะเลย หนึ่งมันมองว่า ถ้ามันใช้อารมณ์โมโหหรือว่าตบหน้าเรา